นี่จ๋ามา อ่ะใครเห็นเลขนี้พิมพ์มาค่ะ ใครเห็นเลขนี้พิมพ์มา ใครเห็นเลขนี้พิมพ์มาจ้ะ แอดไม่ได้หรออันนี้เฉพาะเลขสามตัวเท่านั้นนะ กดเข้าไปนะคะแล้วบอกว่ามาจากเจนุกนะคะ ใครที่อยากเข้าห้องฟรีแนวทางฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะคะ กดลิงก์ที่เจนุกปักหมุดได้เลยนะคะใครแอดไม่ได้บอกเดี๋ยวจะกด คิว อาร์ Code ให้สแกนนะคะ ใครเห็นเลขนี้ช่วยดันคอมเมนต์เลขนี้มาหน่อย ตามเฉพาะสามตัวไม่ต้องตัดเล่นไม่ต้องตัดเล่นนะอันนี้ตามเฉพาะสามตัว โอเคใครเห็นเลขนี้บ้างพิมพ์มา โอเคค่ะ อาสำหรับใครที่บอกว่าแอดไม่ได้นะมีโชค บ้านมีโชคและบ้านมีโชคค่ะ อาต่อไปนะจ๊ะใครเห็นตัวนี้ มา อ่าใครเห็นบ้าง อ่าต่อไปจ้ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะเข้าไปใช้บริการได้เลยอันนี้ไม่ต้องตัดเล่นนะคะวันนี้ถ้าแตกสามตัวล่ะ ไม่ต้องตัดเล่นตามเฉพาะแค่สามตัวเท่านั้น นะคะห้ามตัดเล่น โอเค ห้ามตัดเล่นนะ ตามเฉพาะแค่สามตัวเท่านั้น ใครจะเข้าบ้าน วี พี ตลอดชีพโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะคะกดลิงก์ที่เจ้นุกปักหมุดได้เลย กดลิงก์ที่เจ้นุกปักหมุดได้เลยค่ะบอกเลยว่าเข้าไปใช้บริการได้เลยเข้าไปอุดหนุนและเข้าใช้บริการได้เลยนะคะ ทุกคนใครที่ ไม่ ไม่ตามบ้านที่เจ้นุกแนะนำนะก็คือว่าบอกเลยว่าถ้าซื้อบ้านที่ไม่มีที่มาที่ไปอ่ะคือบอกเลยว่าไม่รับผิดชอบนะ นะคะถ้าตามบ้านโดยที่ไม่มีที่มาที่ไปนะคะ ไม่รับผิดชอบบอกก่อนนะคะตามเฉพาะ ตอนนี้นะคะเจ้นุกดูแลบ้าน มีโชคอยู่นะคะแต่ถ้าวันไหนเจ้นุกเปลี่ยนบ้านเนี่ยเดี๋ยวจะบอกเพราะว่าเราเปลี่ยนโฉลกนะคะ ตอนนี้บ้านมีโชคคือเฮงนะคะ ระวังมิจฉาชีพด้วย โอเคมาต่อไป อันนี้คือเข้าบ้านฟรีนะทุกคนระวังมิจฉาชีพเนี่ยมันมาแปะลิงก์อยู่หน้าไลฟ์สดเจ้นุกก็คือปลอมอย่าไปหาแอดเดอร์มันมันมันโกงเด้ออีพวกเนี้ย บอกก่อนมันเป็นมิจฉาชีพนะซื้อกับมันมันไม่ให้ถูกหรอก นะคะโอเค ต่อไปค่ะ อันนี้ตามเฉพาะแค่สามตัวไม่ต้องตัดเล่น อ่ะโอเคมาแม่กดลิงก์ที่เจ้นุกปักหมุดได้เลยจ้า กดลิงก์ที่เจ้นุกปักหมุดได้เลยนะจ๊ะบ้านมีโชค มิจจี้ค่ะมิจจี้มิจจี้โอเคมา กดลิงก์ที่เจ้นุกปักหมุดได้เลยนะคะบอกเลยว่า เลิศ แล้วก็ นี่โอเค ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณ มา โอเคก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะก็ อ่ะใครเห็นบ้าง เข้าได้ไหม โอเค อ่ะ ก็ขอให้วันนี้ทุกคนโชคดีมีโชคมีลาภกันทุกคนนะ สองตัวเจ๊ชอบตัวไหนเจ๊ชอบเจ็ดสองหกสองหกสามแล้วก็แปดสอง สี่ตัว ชอบหกสองหกสามแล้วก็เจ็ดสองแปดสอง โอเคค่ะ ใครแอดไม่ได้บอกเด้อ ขอให้โชคโชคหมันหมานนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเจนุขอตัวจบไลฟ์ละ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ